เริ่มอีกแล้วครับเริ่มอีกแล้ว มหกรรมกีฬาเครือข่ายนะครับของเครือข่ายที่สิบสี่สองคอนม่วงใหญ่นะครับ กีฬาเครือข่ายก็จะจัดวันพฤหัสวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ โรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงนะครับวันนี้ ก็ได้ซ้อมนะครับซ้อมขบวนพาเหรดนะครับ เพื่อที่จะนำนักกีฬาเข้าร่วมกิจกรรมขบวนพาเหรด ของกีฬาเครือข่ายที่สิบสี่สองคอนม่วงใหญ่เรานะครับ นี่แหละครับ มีมากหลายนะครับเกี่ยวกับขบวนนะครับมีขบวนธงนะครับธงชาติ ขบวนธงของรัชกาลที่สิบแล้วก็ขบวนธงของ พระเทพนะครับสมเด็จพระเทพ มีมากนะครับมีเยอะครับปีนี้ เพื่อ ซักซ้อมนะครับซักซ้อมความพร้อมที่จะไปร่วมขบวนนะครับนี่นะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับนี่ขบวนธงสีครับธงสี ก็คละกันไปครับทั้งเด็กนักเรียนประถมแล้วก็มัธยมนะครับ ส่วนสุดท้ายครับสุดท้ายก็ตบท้ายด้วยขบวนพาเหรดจากนักกีฬานะครับนักกีฬาของโรงเรียนบ้านจอมปลวกสูงสร้างกรุงเรานะครับนี่ ไปครับไปครับตอนนี้กำลังจะ ฝึกซ้อมกันครับ ก็ถือว่า เอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะไปร่วมกิจกรรมวันพฤหัสวันศุกร์นะครับ ก็เรียนเชิญผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองทุกท่านที่ว่างนะครับก็ไปเชียร์บุตรหลาน ได้ที่โรงเรียนบ้านนาพะเนียงอนะครับ ตอนนี้มาถึงการซักซ้อมการทำความเคารพประธานในพิธีนะครับ นี่นะครับนี่ ถือว่าสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามขนาดซ้อมยังน่าชมขนาดนี้นะครับวันจริงจะขนาดไหนนะครับวันจริงจะขนาดไหน รอชมนะครับพิธีเปิดวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งในวันซ้อมนะครับวันซ้อมบรรยากาศก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่มีลมโชยๆมา เด็กๆก็เอาจริงเอาจังครับเพราะว่าห่างหายจากกิจกรรมกีฬามานานนะครับ หลังจากที่เราแข่งขันกีฬาอบตนะครับเสร็จ ก็มีแต่กิจกรรมเกี่ยวกับการสอบนะครับการสอบ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะครับที่เด็กๆนักเรียนนะครับนักกีฬา ตั้งหน้าตั้งตารอคอยมานะครับ อ่ะก็ขอให้ เด็กๆนักเรียนนะครับมีความสุขในการซ้อมแล้วก็มีความสุขในการแข่งขันในวันจริงนะครับ เจอกันครับเจอกันวันจริงวันพฤหัสนะครับวันเปิดสนามส่วนวันแข่งก็มีอยู่สองวันนะครับก็คือ วันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ เจอกันครับเจอกันวันจริงที่สนามนะครับ บ๊ายบายครับ